การสอนของ Golden Ones หรือ Sun Master คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณมายังโลก เพื่อมาเรียนที่โรงเรียน การฝึกอบรมจิตวิญญาณนี้ คุณได้รับสัมผัสกับความรู้สึกที่แตกต่างกันมากมาย เพื่อกระตุ้นและเปิดใช้งานการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้และเข้าใจ สิ่งนี้ทำเพื่อพัฒนาปัญญา การใช้ความรู้อย่างชาญฉลาด เมื่อคุณมายังโลกเดิม คุณไร้เดียงสา ไร้เดียงสา และไม่รู้จักโต คุณถูกจัดการและควบคุมได้อย่างง่ายดายที่จะเชื่อ ระบบความเชื่อ หลักคำสอน และแนวคิด เพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่หลอกลวงคุณ ในการใช้ความคิดของคุณ ในความปรารถนาที่จะใช้พลังงานของคุณสำหรับความตั้งใจที่เห็นแก่ตัวของพวกเขา ทั้งหมดนี้เป็นและยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกจิตวิญญาณของคุณ เพื่อให้คุณยังคงพัฒนาคุณลักษณะของพระเจ้าสำหรับการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ ความเฉลียวฉลาดเป็นหนึ่งในลักษณะที่สำคัญที่สุด เรากำลังบอกคุณเรื่องนี้ เพื่อให้คุณสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไปในชีวิตประจำวันของคุณ ถูกควบคุมและจัดการ มีการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในการคิดของคุณ ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้แต่ละคนของคุณเข้าใจอย่างแท้จริง ว่าคุณเป็นใคร และความสามารถในการครอบครองของคุณ เมื่อคุณเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจริง คุณจะไม่ตั้งคำถามถึงความถูกต้องของสิ่งที่มันเป็น คุณเชื่อว่าเป็นความจริงอีกต่อไป คุณปล่อยให้ความคิดของคุณ ทำตามรูปแบบเดิมๆก่อนหน้านี้ และคุณ ยังคงแสดงให้เห็นถึง ประสบการณ์เดิมๆในชีวิตของคุณ เราได้บอกคุณว่า โลกมีความสุข ทั้งหมดสำหรับคุณ ที่จะเรียนรู้ระเบียบวินัย ในการควบคุม เรา ยังได้บอกคุณ ว่าโลกมีทั้งพลังดีและชั่วที่นี่ เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้ ที่จะพัฒนา คุณลักษณะของพระเจ้า ของความแข็งแกร่ง วินัย ความเพียร ความอดทน ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ ความอดทน ความอดทน และ ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความตั้งใจ ความสั่ง ความสามัคคี ความ balance ความชอบธรรม ทั้งหมด เพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ สิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้ คือทบทวนความเชื่อของคุณ ด้วยความคิด ที่เปิดกว้าง โดยใช้ตรรกะ ที่เป็นมุมมองของชาย ของพระเจ้า ที่คุณถูกสร้างขึ้น เพื่อภาพลักษณ์ และภาพลักษณ์ของหัวใจที่เปิดกว้าง หรือความรู้สึกของคุณ ซึ่งเป็นแง่มุมของสตรี ของพระเจ้าที่คุณถูกสร้างขึ้น นี่คือแง่มุม ชายและหญิง ในทุกดวงวิญญาณ ที่ถูกสร้างขึ้น ในภาพลักษณ์ และภาพลักษณ์ของพระเจ้า คำถาม ทุกความเชื่อของคุณ และการค้นพบ สิ่งที่เป็นจริง และสิ่งนี้จะสร้างโปรแกรม ด้านการควบคุมจิตใจ ซึ่งกำลังปกป้องคุณอยู่ ในขณะนี้ จากการเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของคุณ ในฐานะ ผู้ร่วมสร้างของพระเจ้า ตัวอย่างเล็กๆของสิ่งที่เราอยากให้ลองคิดทบทวน เป็นสิ่งที่ในสังคมของคุณ เรียกว่าบาป อะไร คือสิ่งที่เป็นคนพัฒนาแนวคิดนี้ และเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ไม่มีบาปในจิตใจของพระเจ้า แค่เรียนรู้บทเรียน บาปเป็นแนวคิด ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในสถานะของการอยู่ กับศักยภาพที่จำกัดของคุณ หากคุณยอมรับความเชื่อนี้ ที่นี่ บนโลกนี้ ในโรงเรียนฝึกอบรมจิตวิญญาณนี้ ภูมิปัญญาได้รับการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ พวกเรา The Golden One ผู้สร้างโรงเรียน ผู้อบรมจิตวิญญาณแห่งนี้ขึ้นมา ต้องการให้คุณได้สัมผัสกับความรู้สึกทั้งหมดของชีวิต จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคุณว่า อะไรดีสำหรับคุณ และอะไรไม่ดีสำหรับคุณ คุณเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบต่อการกระทำของคุณ คุณเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถแสดงความเป็นจริงของคุณ จากความคิดของคุณ คุณเป็นเพียงคนเดียวที่เชื่อมต่อกับ Universal Mind โดยตรง ซึ่งกำลังเขียนโปรแกรมประสบการณ์แต่ละครั้งของคุณ เพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ ไม่มีบาป แค่เรียนรู้ประสบการณ์ คนที่กำลังสอนบาป คือคนที่มีแรงจูงใจในการควบคุมความคิด ประสบการณ์ และการพัฒนาของคุณ งานของเราคือการช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณเป็นใคร และพัฒนาเป็นพระเจ้า ผู้ร่วมสร้างที่คุณมาบนโลกเพื่อเป็น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการต่อสู้ ระหว่างความดีและความชั่วร้าย ไม่มีการต่อสู้ใด นอกจากความเข้าใจ ซึ่งเราทุกคนทำงานเพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ และที่เรียกว่าปีศาจเป็นส่วนสำคัญมากของภาพลวงตาสำหรับการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณ จำไว้ว่าทุกชีวิตมาจากพระเจ้า ไม่ว่าสถานะของการตระหนักรู้ของมัน กองกำลังที่มีแรงจูงใจในการควบคุมความคิด ประสบการณ์ และการป้องกันการพัฒนาของคุณ ไม่ได้มีผลต่อการพัฒนาของคุณโดยตรง แต่ถ้าคุณเข้าใจอย่างแท้จริง พวกเขาคือกองกำลังเหล่านี้ เป็นคนที่อาศัยอยู่จากพลังงานเชิงลบของความกลัว ความวิตกกังวล และความมั่นใจในตัวเองต่ำที่สร้างขึ้นโดยแต่ละจิตวิญญาณ เพื่อความอยู่รอดของคนที่สร้างความกลัวและความกังวล อีกครั้ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาของคุณ เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้ ความเฉลียวฉลาดในสิ่งที่ได้รับการสอน และสิ่งที่เป็นจริง ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณ เมื่อคุณนำแง่มุมของผู้ชาย และผู้หญิงของพระเจ้าของคุณเอง ในการทบทวนความเชื่อของคุณ และเริ่มเขียนโปรแกรมใหม่ ด้านที่ไม่จริงของคุณกำลังคิด เราบอกคุณว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด เพราะเรารู้ถึงความสามารถของคุณในฐานะผู้ร่วมสร้างพระเจ้าในการฝึกอบรม ไม่มีข้อจำกัดของสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เนื่องจากมีจิตวิญญาณจำนวนมากในชั้นเรียน การฝึกอบรมจิตวิญญาณนี้ Reprograming ระบบความเชื่อของพวกเขา และไม่ยอมรับคำโกหก ซึ่งจะป้องกันไม่ให้คุณ กลายเป็นคนที่คุณถูกออกแบบมาให้เป็น เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณก็จะเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองหาความรักในทุกๆประสบการณ์ และจากนั้นเรียนรู้ที่จะเป็นความรักในทุกๆประสบการณ์ ที่คุณกำลังเดินทางสู่การเป็นพระเจ้า ผู้ร่วมสร้างที่คุณมาที่นี่เพื่อเป็น